ข้าวตังหน้าหมูหยองรสบาร์บีคิวอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูอยู่ที่วัดหมื่นไวย จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่ไม่ได้มีแค่ความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แต่ยังมีอีกมุมหนึ่งเต็มไปด้วยความฝันและความหวัง
นั่นคือลอตเตอรี่ค่ะ หลายคนเชื่อว่าที่นี่มีพลังแห่งปาฏิหาริย์
วันนี้หนูจะพาไปกับพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ เพื่อความเรื่องราวความเชื่อของพวกเขากันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย เย้ เราจะมาพี่คนขายลอตเตอรี่ที่วัดขายลอตเตอรี่ที่นี่นานหรือยังคะ
ประมาณ2-3 เดือนแล้วจ้า
ทำไมถึงเลือกขายที่วัดหมื่นไวยค่ะ
เราอยู่ที่นี่อยู่แล้ว เราก็เลยมาขายที่นี่เขาขายปกติอยู่แล้วจ้า
เคยมีลูกค้าถูกรางวัลใหญ่บ้างไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มีค่ะ ล่าสุดก็คนนั้นเขาถูกสี่งวดติดได้ไปเกือบล้านนะคะ เขามาบนไว้ ก็ซื้อที่นี่แหละค่ะ
เขาได้เลขมาจากไหนคะ
ได้มาจากโบสถ์เนี่ยแหละค่ะ เขาไปซื้อหวย แต่เราไม่รู้นะว่าซื้อหวยอะไร แต่ว่าเขาได้จากที่นี่ได้รางวัลใหญ่อะค่ะ
เขากลับมาแก้บนไหมคะ
มาค่ะ เพิ่งมาเนี่ยล่าสุดเลยค่ะ ไม่กี่วันนี้เองค่ะโบสถ์ค่ะ ค่ะ
ที่วัดหมื่นไวยไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูก แต่คนก็ยังกลับมา
เพราะเขาเชื่อว่าปาฏิหาริย์อาจเกิดขึ้นได้เสมอ ให้ทุกคนโชคดีค่ะ
เนื้อหาที่กล่าวมาทั้งหมดล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชม การซื้อลอตเตอรี่ในวัดหมื่นไวยใต้เงาโบสถ์300 ปี จะมีโชคหรือไม่มีโชค ไม่สำคัญเท่ากับการได้ศรัทธาและรับความหวังกลับไป เพราะบางครั้งโชคจริง ๆ คือหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้
วันนี้หนูได้รู้ว่าลอตเตอรี่หนึ่งใบไม่ได้เป็นแค่การลุ้นรางวัล แต่มันคือความฝัน ความหวัง และกำลังใจของหลายๆ คนวัดหมื่นไวยโบสถ์กลางน้ำ300 ปีรอทุกคนมาสัมผัส ให้ทุกคนโชคดีนะคะ